โอ้พระองค์ทรงนามภควา เพราะนันนาด้วยภัคยธรรมของ คือความดีมีอยู่ทุกหมู่กอง ไม่มีพร่องมีเปลี่ยน เสถียรธรรม อันหนึ่งพระองค์ทรงนามภควา จำแนกธรรมแก่ประชาเพื่ออุปถัมภ์ ให้หมู่สัตว์ หักวัด แห่งวงกรรม ไม่ชักนำภพใหม่ให้ติดตาม อันหนึ่งพระองค์ทรงนามภควา ที่คบหาแห่งสัตว์ ในภพสาม ได้เป็นที่พึ่งพา พยายามมีโชคงามตามพระองค์ทรงชักจูง